ค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์จากดอกดาวเรือง ที่ได้ผ่านการแปรรูปมาจากดอกดาวเรืองที่เราปลูกกันเองนะคะ และนี่คือรูปแบบข้อมูลดอกดาวเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวริศราวงศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งในนามโรงเรียนวังไพรวิทยาคม พวกเราขอนำพาทุกท่าน ไปชมโครงการเรืองไพรโปรดักต์นะคะ
โรงเรียนวังไพรวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินโครงการเรืองไพรโปรดักส์ จากโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มุ่งส่งเสริมให้เด็กไทยสามารถดึงศักยภาพของตนเองสู่การเป็นเด็กดีมีความสามารถ พวกเราเริ่มศึกษาเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยการใช้ชุมชนเป็นฐานในการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว เข้ามาเป็นพันธมิตรในการสร้างองค์ความรู้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เรืองไพรโปรดักส์เป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียน โรงเรียนวังไพรวิทยาคม ที่ใช้ดอกดาวเรือง ซึ่งเป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกในพื้นที่ชุมชน และสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างหลากหลาย เป็นผลผลิตหลัก ที่เรานำมาต่อยอด ดำเนินโครงการและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เราได้ดำเนินโครงการตามแผนการพัฒนาสองระยะ ดังนี้
ตามดิฉันมาเลยนะคะ ไปกันเลย
ระยะที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรและการใช้หลักสูตร โดยเริ่มจากผู้บริหารและคณะครู ได้จัดทำหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ภายใต้ชื่อหลักสูตร การผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากดาวเรือง เพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว และเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และเห็นคุณค่าของพืชสมุนไพรในท้องถิ่น หลักสูตรนี้จะมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง จากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว มาดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตามหลักสูตร จะใช้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บูรณาการร่วมกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนักเรียนจะได้เรียนในรายวิชาเพิ่มเติม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ อาทิ การเพาะปลูกดอกดาวเรือง การแปรรูปผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าจากดาวเรือง อาหารว่างและเครื่องดื่ม ผ้ามัดย้อมและผ้าพิมพ์ลาย หลักการบริหารธุรกิจ การบริหารการตลาดสมัยใหม่ ซึ่งจุดประสงค์ในการจัดทำหลักสูตร การผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากดาวเรือง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะการประกอบอาชีพ เกี่ยวกับการเพาะปลูกดอกดาวเรือง ในหลักสูตรจะให้นักเรียนศึกษาเรื่องการเพาะปลูก การดูแล การเก็บเกี่ยว และการแปรรูปดอกดาวเรืองเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับดอกดาวเรือง ตลอดจนให้นักเรียนศึกษาเรื่องการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โลโก้ หลักการขาย การตลาด ทั้งรูปแบบการขายออฟไลน์ และการรูปแบบออนไลน์ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการจำหน่ายดอกดาวเรือง ระยะที่สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรืองไพรโปรดักส์ กิจกรรมที่หนึ่ง เพาะปลูกดอกดาวเรือง และจำหน่ายดอกดาวเรือง ทางโรงเรียนวังไพรได้เพิ่มปริมาณการเพาะปลูกจากการเพาะปลูกดอกดาวเรืองในมุ้งจำนวนสองมุ้ง เป็นเพาะปลูกดอกดาวเรืองนอกมุ้งด้วย เพื่อให้มีปริมาณเพียงพอต่อการจำหน่ายดอกดาวเรือง โดยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการปลูกและการดูแลรักษาด้วยตนเอง จนกระทั่งการจำหน่ายดอกดาวเรืองนั้น ทางโรงเรียนได้จัดจำหน่ายตามชุมชนในเขตพื้นที่และนอกพื้นที่ และมีผู้รับซื้อเข้ามาซื้อดอกดาวเรืองภายในโรงเรียนอีกด้วย กิจกรรมที่สอง ผ้ามัดย้อมดอกดาวเรือง ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมได้เพิ่มผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้น ออกแบบให้เป็นที่นิยมตามกระแสและความต้องการของผู้บริโภค และยังได้สำรวจความคิดเห็นของนักเรียนว่าต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อม จากเดิมผ้ามัดย้อมมีผลิตภัณฑ์คือผ้าพันคอ นักเรียนได้เสนอเพิ่มผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมเป็น หมอนอิง หมวก กระเป๋าใส่แก้วน้ำ เสื้อ กระเป๋าใส่ของ นักเรียนและผู้บริโภคได้เสนอให้เปลี่ยนรูปแบบเนื้อผ้าให้สวยงามมากขึ้น ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ และนักเรียนเกิดความภาคภูมิใจกับผลงานของตนเอง มีรายได้ระหว่างเรียน จนทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากดอกดาวเรือง ที่นักเรียนได้ช่วยกันผลิต มีหลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภค กิจกรรมที่ สาม แปรรูปอาหารจากดอกดาวเรือง การแปรรูปดอกดาวเรืองเป็นผลิตภัณฑ์อาหารในปีที่ผ่านมา เราได้แปรรูปจากดอกดาวเรืองที่ปลอดสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ดำเนินการจากโครงการในปีที่หนึ่ง คือชาดอกดาวเรือง ทั้งแบบพร้อมชงและแบบพร้อมดื่ม เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ชื่นชอบ และในการดำเนินโครงการปีที่สอง ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากดอกดาวเรือง เพิ่มเป็นข้าวเกรียบดอกดาวเรือง และน้ำพริกดอกดาวเรือง ผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่าง เป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากความต้องการของนักเรียนที่ต้องการผลิตภัณฑ์อาหารที่ทุกเพศทุกวัยสามารถรับประทานได้ ซึ่งข้าวเกรียบดอกดาวเรืองสามารถทานร่วมกับน้ำพริกดอกดาวเรือง เป็นอาหารที่สามารถรับประทานเข้ากันได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้กิจกรรมแปรรูปอาหารจากดอกดาวเรือง ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งทักษะทางวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกิจกรรมโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผลการแข่งขัน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารจากดอกดาวเรืองของโรงเรียนวังไพรวิทยาคม เป็นที่รู้จักมากขึ้น นอกจากนี้ นักเรียนได้ออกไปจำหน่าย ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารจากดอกดาวเรืองตามหน่วยงานต่างๆ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีประสบการณ์ในการทำงาน ได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดทักษะในการประกอบอาชีพ และนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การต่อยอดในอนาคต ผลิตภัณฑ์จากโครงการเรืองไพรโปรดักส์ได้รับการเผยแพร่และเป็นที่นิยมจากหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสระแก้วเพิ่มมากขึ้น นักเรียนโรงเรียนวังไพรวิทยาคม จึงอยากเผยแพร่สู่ชุมชนและโรงเรียนใกล้เคียง เพื่อเป็นเครือข่ายในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้น และเป็นการเพิ่มกำลังการผลิต โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการผลิต หากมีการสั่งซื้อที่มากขึ้น รวมทั้งส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิต และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากดาวเรือง ให้กับชุมชนและผู้ที่สนใจต่อไป งบประมาณที่ได้รับการสนับสนุน โรงเรียนวังไพรวิทยาคม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสิ้น สองแแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท โดยเราได้นำไปใช้ในการพัฒนาเรืองไพรโปรดักต์ทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท โดยมีรายละเอียดสรุปตามกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเพาะปลูก แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สอง กิจกรรมแปรรูปดอกดาวเรือง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท สาม กิจกรรมผ้ามัดย้อมดอกดาวเรือง เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสี่ บาท งบประมาณคงเหลือทั้งสิ้น เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสามสิบสาม บาท ซึ่งเราจะนำไปพัฒนาให้เป็นไปตามแผนการพัฒนาเรืองไพรโปรดักต์ต่อไป สำหรับรายรับคงเหลือที่เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ และจัดจำหน่ายให้กับหน่วยงานต่างๆ และผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรา ยอดคงเหลือทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ซึ่งรายได้ทั้งสิ้นสามารถแจกแจงตามกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเพาะปลูก หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบสี่ บาท สอง กิจกรรมแปรรูปดอกดาวเรือง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ บาท สาม กิจกรรมผ้ามัดย้อมดอกดาวเรือง แปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบหก บาท รายได้รวม สาม รายการ ประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท สามารถแจกแจงรายละเอียดได้ดังนี้
โรงเรียนวังไพรวิทยาคม ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี จากโครงการสานอนาคตการศึกษา วันเน็ตอี ดี อจำกัดมหาชน เซเว่นอีเลฟเว่น และวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ที่สนับสนุนโครงการเรืองไพรโปรดักต์ของโรงเรียนเรา ทำให้พวกเราได้พัฒนาความรู้ ทักษะการผลิตสินค้า แปรรูปผลิตภัณฑ์ ตลอดจนทักษะการขายของในช่องทางต่างๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่พวกเราจะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพ หลังจากจบจากโรงเรียนวังไพรวิทยาคม ตั้งเจตนารมณ์ที่ว่ารวมพลังคนรุ่นใหม่ และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการมอบโอกาส และยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่รากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
และเฝ้ารอ รอวันที่ดอกบานสารถักทอ ลูกโอพอทุกคนถึงวันฝันใฝ่ ปัญญาโลกัสมีปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างสร้างโลกสดใส ความรู้คู่คุณธรรมนำจิตใจ